เฮ้ยเหนื่อยจังเลย สักวันเราต้องมีรถของเราให้ได้
อยากได้แล้วเหรอพี่ไก่
<laughs> เปล่าอ่ะดูไปงั้นแหละ
ปะฉันกวาดเสร็จแล้วกลับกันเถอะ
ป้าป้ากลับกันก็ได้
ใช่อ่ะ พี่ลุงรถใครจอดอยู่ตรงโน้นอะปกติไม่เคยเห็นจอดเลยนะ
ไหนอะ
จอดอยู่ตรงนู้น
อ๋อรถพี่ไก่เขาเพิ่งมาถอยมาเมื่อวานนี้เอง
โหสวยจังเลยอะ
เนอะเนอะสวยนะ
ดีจังเลย
นะ เดี๋ยวลุงไม่กวาดตรงโน้นอีกนิดนึงนะ
โอเคจ้ะ
พี่ไก่รถสวยจังเลยซื้อจากที่ไหนเนี่ย
อ๋อซื้อจากเต็นท์รถ ห้าสิบสี่นิวัฒน์ที่นั่นมีรถสวยเยอะแยะมากมายเลยล่ะไปดูด้วยกันไหมล่ะ
ว่าพรุ่งนี้หยุดนะสิ
ไม่เป็นไรที่นั่นเขาเปิดทุกวัน
เดี๋ยวรบกวนพี่ไก่พาไปหน่อยนะคะ
สบายมาก
พี่ลุงงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูรถกัน
ได้สิอยากได้รถอยู่พอดีเลย ปะกลับกันเถอะ
นี่ไงที่นี่แหละ
โอ้คันนี้สวยจังเลยอ่ะ
ใช่
อ้าวคุณไก่เจอกันอีกแล้ววันนี้มาดูรถรุ่นไหนครับ
อ้าวคุณก๊อฟ เปล่าค่ะพาน้องๆมาดูรถค่ะ
ยินดีเลยครับผมทางเรามีรถมากกว่าสามร้อยคันนะฮะสนใจรุ่นไหนก็สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันก่อนเลยนะครับตามเลยครับ
ซื้อรถที่นี่ไม่ผิดหวังจริงๆ ใครๆก็ซื้อ